โรงเรียนวังตะเคียนวิทยาคม ได้ดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุ้มครองเด็ก ภายใต้การบริหารงานโดย นายสมมาตร กมลวิบูลย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวังตะเคียนวิทยาคม โดยได้ดำเนินการตามมาตรฐานตัวชี้วัด ดังนี้ มาตรฐานที่ 1 นักเรียนมีความปลอดภัยจากสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ และบุคคลที่อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อนักเรียนในโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ 1 โรงเรียนจัดทำแผนการดำเนินการ ทั้งการป้องกัน การเฝ้าระวัง แก้ไขในเรื่องอันตรายจากสิ่งแวดล้อม สุขอนามัย ภัยพิบัติ และบุคคล ทั้งในและนอกบริเวณโรงเรียน โดยบุคลากรทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้แก่ คณะครูและบุคลากรในโรงเรียน นักเรียน ผู้เชี่ยวชาญ พ่อแม่ ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดระบบรับส่งนักเรียนที่ปลอดภัยให้กับนักเรียนทุกคนในการเดินทางไปและกลับระหว่างบ้านกับโรงเรียนอย่างเหมาะสม รวมทั้งการจัดทำข้อมูลการเดินทางไปและกลับระหว่างบ้านกับโรงเรียนของนักเรียน ทั้งกรณีนักเรียนไปกลับโดยรถรับส่ง นักเรียนเดินเท้ากลับบ้าน นักเรียนนำรถจักรยานยนต์มาโรงเรียนด้วยตนเอง และกรณีผู้ปกครองมารับมาส่ง มีการกำหนดแผนเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยพิบัติล่วงหน้า ได้แก่ น้ำท่วม ไฟป่า หมอกควัน และพายุฤดูร้อน มีการกำหนดขอบเขตที่เหมาะสม โรงเรียนมีการกำหนดกฎเกณฑ์เกี่ยวกับขอบเขตที่เหมาะสม ระหว่างครูกับนักเรียน และนักเรียนกับนักเรียน และมีการประชุมเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ครู นักเรียน และบุคลากรในโรงเรียนได้รับทราบ และปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น มีการสอดส่องดูแลภัยอันตรายที่จะเกิดกับนักเรียนตลอดเวลาที่นักเรียนอยู่ในโรงเรียน เช่น มีครูเวรหรือสภานักเรียน อยู่ตามจุดต่างๆของโรงเรียน ทั้งช่วงเช้า พักกลางวัน และหลังเลิกเรียน มีการกำหนดบริเวณเพื่อให้นักเรียนปลอดภัย เช่น มีการกำหนดบริเวณที่อยู่ที่เหมาะสมให้กับนักเรียน ในช่วงเช้าก่อนเข้าเรียน พักกลางวัน และหลังเลิกเรียน และมีครูเวรคอยดูแลอย่างเหมาะสม มีการกำหนดบริเวณเฉพาะสำหรับผู้ปกครอง หรือบุคคลภายนอกที่มาติดต่อโรงเรียน มีการกำหนดพื้นที่จอดรถของครู นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้มาติดต่อกับโรงเรียน และจุดรับส่งนักเรียนที่ชัดเจน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนมีการสำรวจพื้นที่เสี่ยงอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง และประสานความร่วมมือกับประชาชนในพื้นที่ในการดูแล เฝ้าระวังด้านความปลอดภัยในการเดินทางของนักเรียนตลอดเส้นทาง จัดสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยทั้งด้านกายภาพ บุคคล อาคารสถานที่ต้องไม่ก่ออันตรายแก่นักเรียน ด้านอาคารสถานที่ สภาพตัวอาคาร ราวบันได ประตู หน้าต่าง พื้นอาคาร มีความปลอดภัย จุดที่ตั้งห้องน้ำไม่อยู่ในมุมอับหรือลับตาคน มีการแยกสัดส่วนห้องน้ำชายหญิงอย่างชัดเจนและปลอดภัย ห้องพยาบาล มีผู้รับผิดชอบคอยดูแล ในขณะที่นักเรียนมาใช้บริการ สภาพห้องมีความสะอาดและมีความปลอดภัย การจัดวางยา แยกประเภทยาอย่างถูกต้องและเหมาะสม มีการตรวจสอบวันหมดอายุของยา มีฉลากยาบอก มีการแยกเตียงสำหรับนักเรียนชาย นักเรียนหญิงที่ชัดเจน โรงอาหารและการประกอบอาหาร บริเวณหุงต้มอาหารกับสถานที่รับประทานอาหารของนักเรียน มีการแยกสัดส่วนกันอย่างชัดเจน ปลอดภัย มีความสะอาด ประตูรั้วโรงเรียน สภาพประตูหรือรั้วมีความแข็งแรง ไม่ชำรุด และมีการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ ระบบไฟฟ้า มีการตรวจสอบปลั๊ก พัดลม โทรทัศน์ ตู้ทำน้ำเย็น และอุปกรณ์ต่างๆให้มีความปลอดภัย บริเวณสนามกีฬา อุปกรณ์สนาม ประตูฟุตบอล แป้นบาสเกตบอล ต้องอยู่ในสภาพที่แข็งแรงและปลอดภัย อุปกรณ์การเรียนการสอน เครื่องมือการทดลอง อุปกรณ์การเกษตร อยู่ในสภาพปกติ ไม่ชำรุดเสียหาย มีการจัดเก็บเป็นสัดส่วน และมีการนำไปใช้งานอย่างปลอดภัย วัสดุอุปกรณ์ในห้องเรียน โต๊ะ เก้าอี้ ฝ้า เพดาน หน้าต่าง หรือชั้นวางอุปกรณ์ในห้องเรียน มีการยึดฐานที่มั่นคง อยู่ในสภาพปกติ ไม่ชำรุด การจัดสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยด้านกายภาพ จัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้และทักษะให้นักเรียนในเรื่องความปลอดภัยทั้งด้านสิ่งแวดล้อม ภัยพิบัติ บุคคล อุบัติเหตุ และสุขอนามัย เช่น การซ้อมหนีไฟ สำรวจจุดเสี่ยง อันประกอบด้วย อาคารเรียน ห้องน้ำ ห้องพยาบาล โรงอาหาร ประตูโรงเรียน รั้วโรงเรียน ระบบไฟฟ้า บันทึกการเจ็บป่วย และบันทึกการบาดเจ็บ ทั้งแบบอุบัติเหตุ และจงใจ นำข้อมูลการบันทึกการบาดเจ็บ และเจ็บป่วยมาวิเคราะห์ และวางแผนดำเนินการป้องกัน ตัวชี้วัดที่ 2 โรงเรียนมีโครงสร้าง ระบบ กลไก และผู้รับผิดชอบในการบริหารจัดการเรื่องความปลอดภัยด้านสิ่งแวดล้อมและบุคคล ตัวชี้วัดที่ 3 นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนไม่มีการใช้ความรุนแรงต่อกัน มาตรฐานที่ 2 นักเรียนได้รับการเฝ้าระวัง การดูแล การช่วยเหลือ และการคุ้มครอง ให้มีความปลอดภัย ทั้งในและนอกบริเวณโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ 1 โรงเรียนมีระบบการคัดกรองเฝ้าระวัง การดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกคนอย่างเหมาะสม โดยเฉพาะนักเรียนกลุ่มเสี่ยง และนักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือ โดยมีการทำงานร่วมกับทีมเครือข่ายสหวิชาชีพในการช่วยเหลือนักเรียน ตัวชี้วัดที่ 2 ครู ผู้ปกครอง เครือข่ายผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำงานร่วมกันในการเฝ้าระวัง ดูแล และคุ้มครองนักเรียน มาตรฐานที่ 3 การประสานความร่วมมือกันระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตามมาตรฐานโรงเรียนคุ้มครองเด็ก ตัวชี้วัดที่ 1 โรงเรียนมีการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดี ระหว่างครูกับผู้ปกครอง และผู้ปกครองกับนักเรียน ครูกับชุมชน และองค์กรในท้องถิ่น โดยทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วม ตัวชี้วัดที่ 2 โรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกันส่งเสริมพัฒนานักเรียน ตามพัฒนาการ 5 ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย จิตใจ สังคม สติปัญญา และครอบครัว ตัวชี้วัดที่ 3 โรงเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และชุมชน ร่วมกันส่งเสริมเพื่อให้นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อสังคม และมีความประพฤติที่เหมาะสม ตัวชี้วัดที่ 4 โรงเรียนจัดให้นักเรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีกิจกรรมร่วมกันเพื่อให้นักเรียนมีความปลอดภัย